สวัสดีครับ ผมนายนเรนฤทธิ์ สมสวย นักศึกษาชั้นปีที่ สี่ สาขาวิชานิติศาสตร์ คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง Letter of Credit นำเสนออาจารย์โกศินทร์ อัตตโสภณ ในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับเครื่องมือทางการเงินที่สำคัญในการทำธุรกรรมการค้าระหว่างประเทศ นั่นคือ Letter of Credit หรือ แอล ซี ซึ่งเป็นเอกสารที่ช่วยในการรับประกันการชำระเงินระหว่างผู้ซื้อและผู้ขาย โดยเฉพาะในกรณีที่มีการซื้อขายสินค้าหรือบริการข้ามประเทศ ความหมายของ Letter of Credit นะครับ Letter of Credit คือเอกสารที่ธนาคารออกให้เพื่อเป็นการรับประกันว่าผู้ซื้อจะชำระเงินให้แก่ผู้ขายตามที่ตกลงกันไว้ในข้อตกลง หากผู้ขายปฏิบัติตามเงื่อนไขใน แอล ซี เช่น ส่งมอบสินค้า และแสดงเอกสารที่กำหนดไว้ครบถ้วนตามข้อตกลง ธนาคารของผู้ซื้อจะทำการชำระเงินให้แก่ผู้ขายตามจำนวนที่ระบุใน แอล ซี ลักษณะและประเภทของ Letter of Credit แอล ซี ไม่ได้มีแค่แบบเดียว แต่สามารถแบ่งออกเป็นหลายประเภทตามลักษณะการใช้งานดังนี้ หนึ่ง Irrevocable Letter of Credit เป็นประเภทที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือยกเลิกได้โดยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง โดยไม่ได้รับความยินยอมจากอีกฝ่าย การใช้ แอล ซี ประเภทนี้สามารถสร้างความมั่นใจให้กับผู้ขายว่าจะได้รับการชำระเงินตามข้อตกลงอย่างแน่นอน สอง Revocable Letter of Credit เป็น แอล ซี ที่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือยกเลิกได้ตลอดเวลา โดยไม่จำเป็นต้องได้รับความยินยอมจากผู้ขาย ทำให้มีความยืดหยุ่นในการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขต่างๆ สาม Confirmed Letter of Credit ธนาคารของผู้ขายให้การรับประกันเพิ่มเติม โดยธนาคารของผู้ขายยืนยันว่าจะจ่ายเงินให้กับผู้ขาย แม้ในกรณีที่ธนาคารของผู้ซื้อไม่สามารถทำการจ่ายเงินได้ สี่ Unconfirmed Letter of Credit เป็น แอล ซี ที่ไม่มีการรับประกันจากธนาคารของผู้ขาย นั่นหมายความว่าผู้ขายจะต้องพึ่งพาธนาคารของผู้ซื้อในการทำธุรกรรม ห้า Sight Letter of Credit การชำระเงินจะเกิดขึ้นทันทีที่ผู้ขายแสดงเอกสารที่ถูกต้องภายในระยะเวลาที่กำหนด หก Usance Letter of Credit การชำระเงินจะทำการชำระเมื่อถึงเวลาที่กำหนดตามเงื่อนไขใน แอล ซี ครับสำหรับการทำงานของ Letter of Credit กระบวนการในการใช้ Letter of Credit โดยทั่วไปจะเริ่มจากขั้นตอนเหล่านี้ หนึ่ง การตกลงระหว่างผู้ซื้อและผู้ขาย ผู้ซื้อและผู้ขายตกลงเงื่อนไขการชำระเงิน โดยผู้ซื้อจะต้องขอเปิด แอล ซี จากธนาคารของตน โดยจะต้องระบุเงื่อนไขต่างๆ เช่น จำนวนเงิน ประเภทสินค้า วันที่ต้องการให้สินค้าถูกส่งมอบ เป็นต้น สอง ธนาคารของผู้ซื้อออก แอล ซี ธนาคารของผู้ซื้อจะตรวจสอบข้อมูลและเงื่อนไขที่ผู้ซื้อกำหนด และออก แอล ซี ที่เหมาะสม โดยจะระบุเงื่อนไขที่ชัดเจนเกี่ยวกับการส่งมอบสินค้าและเอกสารที่ต้องใช้ในการชำระเงิน สาม ธนาคารของผู้ขายรับ แอล ซี เมื่อธนาคารของผู้ซื้อออก แอล ซี แล้ว ธนาคารของผู้ขายจะได้รับสำเนา แอล ซี นี้ ซึ่งจะทำให้ผู้ขายมั่นใจว่าการชำระเงินจะได้รับตามข้อตกลงที่ระบุใน แอล ซี สี่ การส่งมอบสินค้าและเอกสาร ผู้ขายจะต้องส่งมอบสินค้าตามเงื่อนไขใน แอล ซี พร้อมกับเอกสารที่จำเป็น เช่น ใบส่งของ หรือใบรับสินค้าภายใต้เงื่อนไขที่ระบุใน แอล ซี ห้า ธนาคารของผู้ซื้อชำระเงิน เมื่อผู้ขายส่งมอบสินค้าและเอกสารครบถ้วน ธนาคารของผู้ซื้อจะทำการชำระเงินให้กับผู้ขาย ตามเงื่อนไขที่ระบุไว้ใน แอล ซี หก การรับเงินของผู้ซื้อ ผู้ซื้อจะได้รับสินค้า และสามารถตรวจสอบสินค้าหรือบริการที่ตกลงใน แอล ซี ข้อดีของการใช้ Letter of Credit การใช้ แอล ซี มีข้อดีหลายประการ เช่น ความปลอดภัยในการทำธุรกรรม แอล ซี ช่วยให้ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายมั่นใจว่าการชำระเงินจะดำเนินไปตามที่ตกลงกันในข้อตกลง สอง ลดความเสี่ยง ลดความเสี่ยงจากการไม่สามารถชำระเงินได้ของผู้ซื้อ หรือส่งมอบสินค้าที่ไม่ตรงตามข้อตกลง สาม การเข้าถึงตลาดใหม่ สำหรับผู้ขาย แอล ซี ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการทำธุรกิจข้ามประเทศ โดยไม่ต้องกังวลถึงความเสี่ยงจากการชำระเงิน ข้อจำกัดและความท้าทายของ Letter of Credit แม้ว่า แอล ซี จะมีข้อดีมากมาย แต่ก็มีข้อจำกัดและความท้าทายหลายประการเช่นกัน หนึ่ง มีค่าใช้จ่ายสูง การเปิด แอล ซี มีค่าใช้จ่ายที่สูงทั้งสำหรับผู้ซื้อและผู้ขาย เนื่องจากต้องมีการดำเนินการผ่านธนาคาร สอง มีกระบวนการที่ซับซ้อน การตรวจสอบเอกสารและเงื่อนไขต่างๆ อาจใช้เวลาและมีความซับซ้อน โดยเฉพาะในการทำธุรกรรมข้ามประเทศ สาม มีความเสี่ยงจากการไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนด หากเอกสารที่ส่งไปไม่ตรงตามที่ระบุใน แอล ซี อาจทำให้ไม่สามารถรับเงิน หรือส่งสินค้าตามที่คาดหวังได้ สรุปจากที่กล่าวมา Letter of Credit หรือ แอล ซี ถือเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการทำธุรกรรมการค้าระหว่างประเทศ ช่วยลดความเสี่ยงทั้งในด้านการชำระเงิน และการส่งมอบสินค้า ในขณะเดียวกันก็เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย ว่าเงื่อนไขที่ตกลงกันจะได้รับการปฏิบัติอย่างเคร่งครัด การใช้ แอล ซี จึงเป็นเครื่องมือที่สำคัญในโลกของการค้าระหว่างประเทศ และเป็นส่วนสำคัญการสร้างความเชื่อมั่นและความปลอดภัยให้กับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในการทำธุรกิจครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ